ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ มาวันนี้มาอยู่กับ G Slot แล้วก็จะมาเล่นเกม Queen of Bounty กันนะจ๊ะไป อย่าได้ รีรอ เริ่มต้นกันที่มา ยี่สิบ ก่อนแล้วกันนะทุกคน ยังไงดิ วัดอู้ยเสียดายตัวนี้ว่ะทุกคนยังไง วันนี้มันจะปังไหม เฮ้ย อือหือดูดิ มาไหม มาไหมจังหวะนี้อู้ เสียดายนะ มันก็เหมือนจะดื้อนะทุกคน เหมือนจะดื้อนะ โอ้โห โอ้โห มันเป็นยังไง <laughs> ใจเย็นๆ ใจเย็น อุ๊ย อุ้ย ยังไง ยังไงสิ บึบ เฮ้ย เงียบแล้วเหรอ นี่ปืน โอ้โห ไม่เข้าให้ว่ะ โอ้ โอ้ย มาแล้ว คุณพระอะไรดีวะทุกคนกลางๆกัน หกคนเดินสายกลางนะ มา let's go เอ้ย โอ้โห โอ้ อุ๊ย อือหือ scatter อีกอันเดียวเมื่อกี้ โอ้โห มึงเกลือขนาดนี้เลยเหรอ เอ้ย มาแล้วหนึ่งแรก หนึ่งแรกแล้วก็จากไปเก้าบาทกรุบกรุบ โอ้โห ไอ้เฮียโคตรเกลือนะ อุ้ย ถามจริงเหอะ ถามจริงเออ ยังไง โอ้ย ไอ้เฮีย อย่าบอกนะ โอ้โห อีก อือหือ ได้มาร้อยสามสิบสอง ถอนหายใจเฮือกยาวๆเลยนะ ถ้าอย่างนี้ ไหนอีกสักทีดิ มันเป็นยังไง ต้องมาอีกแล้ววะ แค่นี้ต้องชำระ เอ้ย มาอีก ยังไง ยังไง ลงไหม โอ้ย ไอ้เหี้ย มันเป็นวาย ตกใจรู้ว่าเป็นสเก็ต อุ้ย โอ้โห มาแล้วดอกนี้ อืม ห้าร้อยสามสิบนะจ๊ะ โอ้ย ไอ้เหี้ย ดึ๊บปึ๊บปึ๊บ อือหือ มา scatter ตักที บึ๊บ อือหือ เฮ้ย คิว หนึ่ง step เฮ้ย เงียบแล้วเหรอ เออ โอ้โห ยังไงสิ อุ๊ย คิวกระจุกกระจุก อือหือ scatter เมื่อไรจะมาจ๊ะ เออ เอวะ ได้อยู่ไหลอยู่ คิวไหม คิวอ่ะทุกคน อู้ มา เดี๋ยวบึ๊บบึ๊บ อือหือ ยังไง อุ้ย แผนที่โคตรสวย อุ้ย มาแล้ว ยังไงสิ อือหือ ดอกนี้ร้อยเจ็ดสิบเก้า เฮ้ย โอ้โห เอเต็มแผง อุ้ย มาอีกหนึ่ง ตึ๊บ อีก อีก อือหือ ร้อยสิบบาทนะจ๊ะ เฮ้ย มันจะมาแล้ววะ จะมาแล้วเหรอ มาไหมยังไงโอ้โหปืนโคตรสวย สักหน่อยไหมล่ะ บึ๊บอือหือ อยากได้ scatter อ่ะอุ้ยยังไง ยังไงสิอุ้ย โอ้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 จัดมาอีกหนึ่งอือหือ อืมมันเป็นยังไง ไม่เอ้ยเอ้ยมาว่ะคิวมาว่ะทุกคนคิวครับพ่อมายังไงจ้าโอ้ยมา อือดอกนี้สี่ร้อยสามสิบแปดนะจ๊ะทุกคนโอ้โห ไอ้เหี้ยเริ่มมีพลัง เริ่มมีพลังโอ้โห มาไหม scatter มาไหมอุ้ยมาแล้ว ยังไงโอ้โหพี่วาย อุ้ยมาแล้วทุกคน มาแล้วมาแล้วค่ะพ่อหมายสี่สิบนะจ๊ะ หมายสี่สิบไปนะจ๊ะ มาไปยังไงเส มาไปยังไงสิอุ้ยมาจ้าดอกแรก บึบอือหือ เสียดายอยู่นะเสียดายอยู่นะโอ้โหมาจ้ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแผนที่แผนที่ค่ะพี่โอ้โหดอกนี้หนึ่งพันเนาะเนาะ เป็นไงล่ะ พันสองเจ็ดสิบหกครับผม จ้าอืออู้อู้หูเต็มตีนดอกนี้ยังไงอู้ย อือหือสามพันไปดิ สามพันสามร้อยแปดสิบสี่นะจ๊ะโอ้โห ดอกนี้โคตรสุด ชดเชยดอกเมื่อกี้ไง <laughs> เฮ้ยโอ้โหเสียดายแผนนี้ว่ะ โอ้ย มาหน่อยมาหน่อย เฮ้ยอีกสามทีสุดท้ายของเรา ยังไงดอกนี้เออโอ้โห เออโอ้โหสวยสวย โคตรสวยโอ้ย พี่ปืน ขอสักหนึ่งกระบอก อึบอือไกลเกิน โอ้ยอืม เท่าไหร่จ้ะห้าพันเก้าร้อยแปดสิบเนาะเนาะเฮ้ยดอกนี้โคตรคุ้มอะ บึบ ยังไงโอ้โห เอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บอือโอ้ย เรียงอย่างสวยงามนะ มาจ้ะสามร้อยเนาะเนาะ บึบ อืม อืม มามามา เออเอ้ย เขาสุดสวยยังไม่ออกมานี่ไงปืนมาแล้วทุกคน เอยโอ้โหหนูว่าเอหางไม่เหมือนกันนะ อุ๊ยสวยๆยังไม่ออกมาเลยนะจ๊ะยังไงสิ ยังไงสิ บึ๊บ เอ้ย เอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วจ้ะทุกคน สวยๆมาแล้วหนึ่งกลุ่ม หนึ่งกลุ่มไป โอ้ยสามร้อยห้าสิบ อืม อืม <laughs> ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะ ใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมไปกดด้วยนะจ๊ะ มาดี โอ้โห เฮ้ยเงียบแล้วเหรอ จัด โอ้ยใจเย็นใจเย็น หมายแปดสิบแล้วกันนะ บึ๊บ อุ้ย อือ ไอ้เหี้ย เฮ้ย กดปุ๊บมาปั๊บมันเป็นยังไง โอ้โห หมายแปดสิบแล้วก่อน เฮ้ย มา แผนที่ดอกแรก อึบ อุ้ย อย่าได้หยุด โอ้โห เอ้ย อะไรก็ได้ อย่า อย่า อู้ อือหือ อือหือ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงพี่ อีกหนึ่งไหมล่ะ โอ้โห ดอกนี้เต็มตีนนะสามร้อยสี่สามร้อย จุ๊ยสามพันสี่ร้อยหกสิบแปดนะจ๊ะ โอ้โห เนาะเนาะ เนาะเนาะจ้าดอกนี้ยัง อุ้ย อุ้ยจะไปเออมาอีกหนึ่ง อีกไหมล่ะ อีก อุ้ย อีกล่ะ อือหือ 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 ดอกนี้เก้าร้อยสิบสองบาท ตามมา โอ้โห โอ้โห อุ้ย ยังไง อือ โคตรสวยนะจ๊ะ เฮ้ย อีกหนึ่งว่ะ อีกหนึ่งว่ะทุกคนยังไง เฮ้ย แผนที่ แผนที่อีกแล้วนะจ๊ะ โอ้โห ดอกนี้สี่พันหก โอ้โห อีหกพันแปดร้อยทุกคน สุดไหมล่ะ สุดไหม อือหือกดไลค์เลยทุกคน ถ้าใครอยากเล่นเว็บเดียวกันกับจีนะ อยู่ที่คอมเมนต์นะจีปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วนะจ๊ะ โอ้โหเป็นไงความสุดนี้ ขณะนี้เวลากำลังจะ ใกล้สิบเอ็ดโมงเช้าแล้วนะ เอ้ย อู้หูเป็นไงจ้าหมื่นสี่จ้าดอกนี้อุ้ยโคตรสุดอ่ะทุกคน อือหืออีกสักหนึ่งทีไหม โอ้ยเฮียไม่ ขอเล่นเซนี้แล้วกันนะ อุ้ยมาไหม อุ้ย อือหือโอ้ยพอแล้วทุกคน โอเค ถ้าใครอยากให้จีเล่นเกมไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกนะ วันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย